รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันโบเป็นจักรศิริวัฒนาค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวเราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมครับซึ่งถือว่าเป็นวันคล้ายกับวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งถือว่าวันนี้เป็นวันชาติและก็เป็นวันพ่อแห่งชาติด้วย
ใช่สำคัญมากๆ
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สำคัญกับปวงชนชาวไทยมากๆเหลือเกินเพราะฉะนั้นแล้วนะครับช่วงเดือนสุดท้ายของปีแบบนี้นะครับเป็นช่วงที่หลายต่อหลายคนวางแผนจะออกไปเที่ยวกันวันนี้รายการของเราจะไปปักหมุดกันที่ไหนดีครับคุณโบครับ
ใช่ ที่ไหนดีนะ
เออ
เพลงสิ
โอโอปักใต้บ้านเรา โอโอปักใต้บ้านเรา
โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขา
แม่น้ำภูเขา
ทะเลกว้างไกล
ทะเลกว้างไกลจะไปไหน
ปักใต้บ้านเรา
<laughs> สรุปแล้วเราจะไปจังหวัดไหนครับ
จังหวัดที่เราจะไปในวันนี้นั่นก็คือจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะและสถานที่แรกที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันในวันนี้นะคะนั่นก็คือสำเภาไทยอยู่ในอำเภอเมืองคุณผู้ชมดูสิคะโอ้โหอลังการละลานตามากเรือสำเภาอยู่กลางทุ่งนาขนาดนี้คุณ
อื ม เอ้ยอันนี้สวยมากๆนะครับ
เก๋นะเก๋นะ
คุณสุกัญญาเจ้าของที่นี่เขาเล่าให้เราฟังครับว่าที่ใช้ชื่อสำเภาไทยมาเป็นชื่อของหมู่บ้านเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนตรงบริเวณนี้เป็นท่าเรือสำเภาครับคนจีนเข้ามาทำมาค้าขายกันก็เลยเอาเรือสำเภาเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์นอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีสัญลักษณ์อื่นๆอีกที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงด้วยอย่างเช่นควายน้ำแห่งทะเลน้อยพัทลุง
ค่ะ
เซิร์ดมโนราการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของคนภาคใต้นอกจากนั้นก็ยังมีการเพิ่มไฮไลท์ให้ตื่นตาตื่นใจด้วยคิงคองยักษ์ตัวนี้แหละครับวัสดุที่นำมาทำเนี่ยเป็นฟางข้าวนั่นเองนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถเนี่ยเดินขึ้นบันไดไปถ่ายรูปใกล้ๆได้ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วด้านหลังเขาก็เพิ่งเปิดโซนใหม่นั่นก็คือโซนสไลเดอร์ค่ะคุณ
โอ้โห
เขาบอกเลยนะคะว่ามุมนี้เนี่ยเด็กๆจะ love มากๆเล่นกันไม่หยุดเลย
เนี่ยใครจะหยุดได้สนุกขนาดนี้
จริงขนาดโตขนาดนี้นะก็ยังอยากไปเล่นอยู่เลยเนอะ
ใช่แล้วครับ
และที่สำเภาไทยนะคะก็ยังมีบริการห้องพักด้วยจะมีทั้งหมดเจ็ดหลังสี่หลังเป็นแบบนอนได้สองคนและอีกสามหลังใหญ่จะนอนได้ทั้งหมดหกคนซึ่งเขาบอกว่าทุกห้องนะคะมองจากระเบียงออกมาจะเห็นวิวทุ่งนาแล้วก็เห็นคิงคองยักษ์กำลังลากเรือสำเภาอีกด้วยล่ะค่ะ
อืม เขายังมีโซนคาเฟ่ที่สามารถมาสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหารนั่งพักนั่งชิลได้เมนูห้ามพลาดที่นี่เลยก็คือข้าวยำไฮไลท์ของมันอยู่ที่น้ำบูดูน้ำบูดูก็จะคล้ายๆกับน้ำปลาร้าของชาวอีสานแต่น้ำบูดูจะเป็นของคนใต้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีขนมจีนน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิและก็ยังมีขนมหวานพื้นบ้านอีกหลายอย่างครับเช่นขนมสาคูไอติมลูกตาลส่วนเครื่องดื่มแนะนำเลยครับน้ำมะม่วงเบาปั่น
อ๋อ ค่ะ ว้าว
มะม่วงเบานี่นะกินได้แค่ภาคใต้นะครับถ้าเกิดกรุงเทพนี่ก็อาจจะมี Delivery มาแต่ถ้า original แล้วเนี่ยต้องภาคใต้เท่านั้น
มาดูกันที่กิจกรรมกันบ้างค่ะที่นี่เนี่ยเขามีกิจกรรมให้อาหารปลาม้าแพะไก่รวมถึงยังมีโซนของฝากของที่ระลึกด้วยนะคะเป็นของขึ้นชื่อประจำท้องถิ่นอย่างกระเป๋าที่ทำจากต้นกระจูด
ครับ ครับ อื
อันนี้เก๋มากๆเลยส่วนด้านหน้าของสำเภาไทยก็ยังมีร้านค้าของชาวบ้านที่นำผลผลิตสินค้าชุมชนแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลมาวางขายเขาบอกว่ามาเที่ยวที่สำเภาไทยสุขใจกันทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ
ม ไปปักหมุดกันต่อครับกับสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของวิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่นกับนาโปแกที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีเกษตรกรไทยอยู่ที่อำเภอควนขนุนซึ่งคำว่านาโปแกเป็นภาษาพื้นบ้านท้องถิ่นนาก็หมายถึงนาข้าวนี่แหละ
ค่ะ
ส่วนคำว่าโปแก
อืม
หมายถึงพ่อของพ่อหรือว่าพ่อแก่หรือว่าพ่อเฒ่าพอมารวมกันก็แปลได้ว่าเป็นที่นาของคุณปู่นั่นเองครับ
อืม ที่นี่เนี่ยเขาก็มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้อยู่หลายฐานเลย อย่างเช่นเรียนรู้การเป็นชาวนาดำนา
ครับ
ปลูกข้าว
และเขายังมีศูนย์สาธิตการฝัดข้าวการสีข้าวการตำข้าวซ้อมมือแบบโบราณให้ได้ชมกันด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงโชว์หนังตะลุงครับแล้วก็สอนนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากลองเล่นหนังตะลุงด้วยแล้วก็ยังมีฐานการทำสินค้าหัตถกรรมเครื่องจักสานต่างๆอืม
ว้าว เขายังมีโซนเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นแพะควายซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะซื้ออาหารมาป้อนได้เลยส่วนสายกินดิฉันก็พลาดไม่ได้นะคะ
ใช่แล้ว
เขามีร้านอาหารแล้วก็เมนูที่แนะนำนะมาแล้วต้องทานก็คือขนมจีนน้ำยาคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่ามีห้าอย่างน้ำยากะทิ
ครับ
ไตปลาแกงเผ็ด แกงเขียวหวาน น้ำยาปู love มาก
อันนี้พลาดไม่ได้นี่พลาดไม่ได้จริง
ใช่ ไปถึงที่เราต้องกินน้ำยาปูนะคะ
ครับผมพาไปเอาใจสายชิลกันบ้างดีกว่าครับเป็นโซนร้านกาแฟเมนูที่ร้านเขาแนะนำนอกจากกาแฟก็จะมีเสาวรสอัญชันดื่มแล้วสดชื่นมากข้าวสังหยดปั่นจะได้กลิ่นหอมของข้าวสังหยดที่คล้ายกับช็อกโกแลต
คุณผู้ชมค่ะดิฉันเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นสถานที่เที่ยวแบบนี้แล้ว ต้องอยากจะไปนอนค้างสักคืนสองคืนใช่ไหมล่ะ
ครับ
ที่นี่เขาก็มีโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าขนำปลายนาไว้ให้คุณผู้ชมไปนอนชิลๆถ้าเกิดว่าไปเที่ยวที่พัทลุงแล้วก็อย่าลืมไปปักหมุดเที่ยวที่นี่กันนะคะ
อืม ช่วงหน้าจะพาไปตระเวนกินที่ร้าน The Cave ตกแต่งสไตล์บาหลีท่ามกลางวิวทะเลสาบสงขลาสุดปัง
เช็คอินที่นอนกับ My Resort by หลานตาชู ที่พักที่ชวนคุณหลีกหนีความวุ่นวายมาพักผ่อนแบบเงียบสงบ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ทีพอตข้นหวานรสมัทฉะชาเขียว อร่อย หอมชาเขียวจากญี่ปุ่น สมัยไลฟ์แอปพลิเคชัน
คุณผู้ชมครับกลับมาข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวครับวันนี้เรายังคงปักหมุดกันอยู่ที่จังหวัดพัทลุง
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าขนาดผมเป็นคนหาดใหญ่เองนะครับ
อืม
ผมยังไม่คิดเลยว่าจังหวัดพัทลุงจะมีสถานที่เที่ยวที่มันเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วแต่ละที่ล้วนแล้วแต่เป็นที่แบบสวยงามแล้วก็เข้ากับยุคสมัยมากๆ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะในช่วงตระเวนกินเช็คอินที่นอนจะพาคุณผู้ชมไปตระเวนกินกันที่ร้านอาหารที่ให้ความรู้สึกเหมือน โอ้ยฉันกินอาหารอยู่บนเกาะ
อือหือ
กับร้านที่มีชื่อว่า The Cave อยู่ที่อำเภอเขาชัยสนค่ะ ทำเลของร้านจะอยู่ปลายแหลมของทะเลสาบสงขลาพัทลุง เป็นจุดที่มองเห็นวิวทะเลสาบได้กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาที่สุด คุณผู้ชมดูสิคะบรรยากาศร้านสวยมากๆเลย แล้ววิวก็ดีเวอร์วังอลังการมาก
โอ้แต่จริงบรรยากาศดีจริง
ส่วนตัวร้านนะคะเขาจะตกแต่งสไตล์บาหลี ผสมความโมเดิร์นร่วมสมัยเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะคะ เจ้าของร้านเขาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะ
อืม
ก็เลยได้ไอเดียทำร้านให้คล้ายกับว่าอยู่บนเกาะ
แล้วก็รวมไปถึงพนักงานของร้านเขาแนะนำด้วยนะครับว่าถ้าเป็นช่วงเย็นๆตอนพระอาทิตย์ตกจะยิ่งสวยแบบเวอร์มาก
ส่วนอาหารที่นี่นะคะ เขาเน้นอาหารเป็นอาหารจานเดียวเป็นสไตล์อิตาเลียน
ครับ
แล้วเมนูที่แนะนำนะคะก็คือพิซซ่าซีฟู้ดค่ะคุณ
โอ้โหเหมาะมากๆจริงๆ
เขาบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านด้วยนะคะ มาต่อด้วยเมนูสลัดผลไม้ เขารวมผลไม้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นสับปะรด
อืม
เมลอน แอปเปิ้ล มะม่วง ดูแล้วแบบสดชื่น มาถึงเมนูเครื่องดื่มกันบ้าง อย่างเมนูนี้ค่ะ ม็อกเทลแอปเปิลขิง
และอีกเมนูครับก็คือโกโก้อัลมอนด์และที่ทำให้ที่นี่ไม่น่าเบื่อครับเขามีกิจกรรมต่างๆเช่นโต๊ะพลู
อะไรเอ่ย ค่ะ
สนามสเก็ตบอร์ด
ว้า
เซิร์ฟบอร์ด
ว ว้า ว
ลองบอร์ด เพื่อให้ได้เข้ากับคอนเซปต์ของร้านเหมือนกับยกเกาะมาอยู่บนฝั่งนั่นเองครับ
ค่ะ ไปเช็คอินที่นอนกันต่อค่ะ วันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับที่พัก ราคาน่ารักน่าพักกับที่นี่ค่ะ
อืม
My Resort by หลานตาชู
อืม
อยู่ในอำเภอควนขนุน เป็นรีสอร์ทที่อยู่ท่ามกลางป่ายาง จึงทำให้มีความเงียบสงบ
อืม
มีการออกแบบที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร
ครับ
โดยจะมีสระน้ำที่อยู่ตรงกลาง ล้อมรอบไปด้วยห้องพัก ซึ่งห้องพักที่นี่นะคะ จะมีทั้งหมด แปด หลังรวม สิบหก ห้อง ห้องหนึ่งจะนอนได้ สอง ท่านค่ะ
ครับ
ซึ่งการตกแต่งของแต่ละห้องก็จะมีความพิเศษ และเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป และที่เป็นไฮไลท์ของที่พักที่นี่เลยนะคะ นั่นก็คือห้องน้ำที่ใหญ่
จริง
มากๆคุณผู้ชม
เนี่ย ดูจากคลิปที่เราเห็นพร้อมคุณผู้ชมนี้นะโอ้โหห้องน้ำใหญ่จริง
ใหญ่ยักษ์นะ แล้วเขาก็บอกว่าบางห้องเนี่ยก็จะมีอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่ให้กับนักท่องเที่ยวได้มานอนแช่ตัวสบายๆกันอีกด้วยล่ะค่ะ
อืม
และที่ด้านหน้าระเบียงของทุกห้องนะคะ ก็จะหันเข้ามาหาสระน้ำ
อืม
ก็จะได้วิวที่แบบสบายตา แถมมีปลาแหวกว่ายอยู่ในสระน้ำด้วย
และนอกจากนี้คุณผู้ชมครับที่ดีมากๆเลยก็คือแต่ละห้องเนี่ยจะมีที่จอดรถส่วนตัวครับถ้าหิวแล้วไม่อยากออกไปข้างนอกผู้เข้าพักสามารถสั่งอาหารจากร้านหลานตาชูสเต็กเฮาส์มาทานที่ห้องได้เลยครับเขาส่งฟรีเพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกันหรือว่าจะไปนั่งทานที่ร้านเลยก็ได้อยู่ใกล้ๆกับที่พักเลยนะครับมีอาหารหลากหลายสไตล์ส่วนเมนูที่ทางร้านขอแนะนำเลยนะครับก็คือ
ว้าว อะไรเอ่ย
แกงส้มปลานวลจันทร์มันขี้หนูครับ
อืม
ปลาตะเพียนไร้ก้างทอดราดน้ำปลาขาหมูหลานตาชู
ว้าว
บาร์บีคิวซี่โครงหมู
หรือว่าถ้าเป็นขนมไทยที่นี่เขาก็มีด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เขามีลูกตาลมะพร้าวอ่อน
อืม
ข้าวต้มมัด ไส้เผือก ไส้กล้วย ในส่วนของเรื่องรสชาติคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยดูลูกค้าที่เนืองแน่นอยู่ในร้าน
ครับ อืม
รวมถึงประสบการณ์ที่เขาเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นอร่อยไร้กังวลแน่นอนค่ะ
มั่นใจได้เลย
จริง
ใกล้สิ้นปีแบบนี้แล้วนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่มีโปรแกรม
อืม
ว่าเอ๊ะสิ้นปีจะไปจังหวัดไหนดีหรือแม้กระทั่งกำลังคิดอยู่อย่าคิดอย่างเดียวครับคิดแล้วต้องไปให้ถึงด้วยช่วงหน้าเที่ยวครบรถจะพาไปลงพื้นที่สัมผัสกับเสน่ห์ของตลาดพื้นบ้านกับหลาดใต้โหนดครับ
และของฝากห้ามพลาดที่วิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกระจูดวันนี้ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กลับมาข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวกันต่อครับคุณผู้ชมครับเรายังคงปักหมุดกันอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งในเวลานี้คุณเอฟธัญนพ
ค่ะ ทำไมอ่ะ กดเสียง
ลงพื้นที่เก่ง ไม่เราอิจฉาเขา
<laughs> ทำไม มันเป็นหน้าที่เขา
อิจฉาเขา
คุณไปลงนะเดี๋ยวรอบหน้าสลับให้คุณไปบ้าง
ผมอยากไปมากเลย
โอ้
โดยเฉพาะวันนี้นะครับคุณเอฟก็จะพาเราไปในส่วนของการช้อปปิ้งตลาดท้องถิ่นครับที่เต็มไปด้วยสินค้าอาหารและก็เสน่ห์ที่หาได้แค่ที่นี่ที่เดียวกับตลาดใต้โหนดครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบเจอกับผมเอฟธัญนพนะครับในช่วงเที่ยวครบรสจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาลงพื้นที่กันที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเพื่อที่เราจะไปสัมผัสกับบรรยากาศของตลาดนัดชุมชนแบบบ้านๆครับตลาดแห่งนี้มีสโลแกนว่าของกินของใช้งานศิลป์บ้านๆที่นี่มีชื่อว่าตลาดใต้โหนดหรือที่คนใต้เรียกติดปากว่าหลาดใต้โหนดนั่นเองครับ และหนุ่มหล่อสุดเท่ข้างๆผมนะครับพี่ยุทธผู้ดูแลตลาดใต้โหนดนั่นเองครับสวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้นะครับเหมือนมาเที่ยวตลาดแล้วก็มานั่งคุยกับศิลปิน
อ่าครับ
นะครับขอถามพี่ยุทธก่อนเลยว่ากว่าจะมาเป็นตลาดเนี้ยเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
ไอ้พื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบสิบไร่เนี่ยมันเป็นเป็นที่นาเก่า แล้วก็มันร้างอยู่นานประมาณสักเกือบยี่สิบปีครับ
อืม
ผมเข้ากลับมาอยู่บ้านมาพัฒนาเป็นที่พักผ่อนของชุมชนพอดีที่บ้านมาตั้งศิลปินกัน ก็เรื่องที่เราถนัดดนตรีศิลปวัฒน์ครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมีน้องชายอยู่คนหนึ่งเป็นนักเขียนกนกพงศ์สมสัมพันธ์เนี่ยเคยได้รางวัลซีไรต์ครับแล้วก็
ครับ นี่
เสียชีวิตเมื่อปี สี่เก้า ก็เป็นมุมให้กนกพงศ์มุมหนึ่ง แล้วก็สานต่อความคิดที่เราเคยคุยกันไว้
คือที่นี่เป็นเหมือนแกลเลอรี่เล็กๆนะครับให้ศิลปินได้มามีพื้นที่ในการจัดงานแสดงภาพศิลปะ
ครับ ครับครับ ครับ
ที่ตัวเองสร้างสรรค์ขึ้นมา
ครับผมคิดว่าอย่างน้อยมีคนมาตลาด อย่างน้อยก็ผ่านตาละโดยเฉพาะเด็กเยาวชนอาจจะสร้างแรงบันดาลใจ
ปลูกฝัง ครับผมแล้วก็ได้ยินมีเสียงดนตรีมีอะไรพวกนี้ด้วยอันนี้มีการสนับสนุนให้เด็กๆเยาวชนมาทำการแสดงด้วยหรือเปล่าฮะ
เอ่อพอดีผมสนับสนุนตัวนี้อยู่แล้วผมมีเวทีกลางให้ก่อนเลยเน้นไปที่เด็กและเยาวชนได้มีพื้นที่แสดงออก
โหดีจังเลยนะก็เป็นตลาดที่รวบรวมวัฒนธรรมวิถีชีวิตอาหารการกินความเป็นอยู่ทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลย
ครับผม
นะครับพื้นที่ตลาดใต้โหนดเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่
แปดไร่ครับแบ่งเป็นโซนครับ
ครับ
แปดโซนก็โซนผักทำมือข้าวแกงขนมจีน
อ๋ออาหารปรุงสำเร็จพร้อมทาน
ครับของผมเนี่ยหลักๆขอสองอย่างก็คืออาหารผลิตเองแล้วก็
อืม
ไม่ใช้สารเคมีทั้งหมดเลย
ครับวัตถุดิบที่เอามาไม่ว่าจะเป็นผักหรืออะไรก็ตามแต่
ผลิตเอง
ครับ
อย่างบรรจุภัณฑ์ก็ใช้ใบไม้ใบตองใบบัวแล้วก็ไปจบที่ปุ๋ย
ครับ อย่างอันเนี้ยอันเนี้ยสวยมากพี่เขาเรียกอะไรฮะ
ต้อหมากจริงแล้วมันกาบหมากแต่ตัวนี้มันเป็น ใบลานตระกูลตระกูลปาล์มเนี่ย
อ๋อครับเนี่ยนอกจากใช้ใส่น้ำดื่มได้แล้วลดการใช้พลาสติกได้แล้ว
อ่า ครับผม
ยังเป็นการบ่งบอกถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ด้วย
ใช่ใช่ ใช่
คือมันทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาใช้บริการเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการที่จะลดปริมาณขยะดีมากเลยนะครับผมพี่ยุทธ ผมอยากจะไปดูตลาดแล้ว
อ่าเดี๋ยวมีพี่สาวคนโตชื่อพี่จิมเดี๋ยวพี่จิมพาเดินดู รอบๆตลาดนะครับ
อ๋อ ครับขอบคุณพี่ยุทธมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับเช่นกันครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่จิมนะครับหนึ่งในผู้ดูแลตลาดใต้โหนดนั่นเองครับสวัสดีครับพี่จิมครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่จิมบอกว่าเดี๋ยวจะพามาดูต้นสาคูเคยทานสาคูกันใช่ไหมครับแต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครเคยเห็นต้นอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะพี่แล้วนี่คืออะไรอะเนี่ยอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้คือต้นสาคูค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ้าวผมผมนึกว่าเขียงมาตอนแรกๆนึกว่าเขียงอ๋อเหรอครับ
ค่ะ สาคูนี่นี่คือสาคูค่ะ แล้วเราก็ผ่าออกมา
นี่คือสาคูเอ้าแล้วที่ผมเห็นเป็นเม็ดอะ
ใช่ค่ะ อ่า เดี๋ยวก็จะมาจากตัวนี้แหละค่ะ แล้วก็ถึงจะมาเป็นเม็ดอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีการทำให้น้องเจ้าของก็สาธิต
อ๋อเหรอครับ อ่าโอเค
ขั้นแรกก็คือเรามามา
ครับ
ครูนะคะ หรือว่าใส่ก็ได้นะคะ เหมือนขูดมะพร้าวอะค่ะ พอขูดเสร็จมันก็จะได้เหมือนเหมือนเวลาเราขูดมะพร้าวก็คือเป็นเป็นซี่เล็ก ๆ แบบเนี้ยค่ะ
นี่คุณผู้ชมขูดมาเป็นอย่างนี้มันเหมือนกากอ้อยอารมณ์อย่างนั้นอ่ะ
กลิ่นแป้งค่ะ
อ่าเป็นกลิ่นแป้งแล้วไงต่อฮะ
กลิ่นแป้งสาคู
พอเสร็จแล้วไงต่อ
แล้วก็เอามาขยำน้ำ
ก็คือเราไปขยำน้ำเสร็จแล้วก็มันจะตกตะกอนเป็นแป้ง
นี่
ตกตะกอนแล้วก็เอามาร่อนค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้ขอดูหน่อยคืออย่างนี้คุณผู้ชมพอพอขยำเสร็จเนี่ยมันจะลงไปอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเราอยากให้มันเป็นเม็ดอย่างเงี้ยก็เอาเอากระด้งที่มันมีความถี่ของของตามันอะมันจะออกมาเป็นเม็ดอย่างนี้เลยเฮ้ยเพิ่งทราบนะเนี่ยพี่
ก็ ร่อนค่ะ
อร่อยมากเป็นสาคูที่ดีที่สุดในชีวิตหอมแล้วแบบด้วยความที่มันไม่เท่ากันอะ แล้วมันเคี้ยวสนุก ที่นี่มีโรตีอยุธยาด้วยเหรอฮะใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เอ้า ครับผม
ขนมปัมจีค่ะ ขนมปัมจี ข้างในมีไส้มะพร้าว
ครับ
แป้งทำจากแป้งข้าวเจ้า
แปลว่าอะไรพี่
ปัมจีหมายถึงว่าเราเอามาจีนี่ก็คือ
เหมือนจี่ใช่ไหม
มันใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมอ๋อ
ก็จะเป็นกระทะแบบนั้นแหละค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
แป้งเขาจะกรอบๆอืมเออมันหอมอะพี่มันหอมอะไรอ่ะ
ค่ะ ทานร้อนๆ อร่อยมาก หอมแป้งแล้วก็มะพร้าวทึนทึกอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ ครับผมอ๋อ เรามาอยู่กันอีกโซนหนึ่งนะครับซึ่งโซนนี้จะเป็นงานหัตถกรรมนั่นเองนะครับ
หัตถกรรมทำมือค่ะ
คุณลุงชื่ออะไรครับ
คุณลุงตาข้องค่ะ
ตาข้องสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตา
ที่นี่ที่นี่เราจะให้คนเฒ่าคนแก่
ครับ
นำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านที่เคยมีในสมัยก่อนนะคะ มาแสดงให้คนได้เห็นได้รู้ว่าแต่ก่อนนั้นชาวบ้านเขามีชีวิตอยู่ยังไงนะคะ
ครับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการใช้ชีวิตไหนยกตัวอย่างนี่อะไรฮะ
อย่าง ใช่ใช่อ่าอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ โอเค
ถ้าให้ผมเดานะ กระเป๋าป่ะ
ใช่ค่ะเราก็จะ
ครับแล้วทำมาจากอะไรฮะเนี่ย
กาบหมากค่ะ
กาบหมากเออแล้วเป็นเคสแข็งเลยนะกันกระแทก
แล้วก็นี่อยาก ใช่
<laughs> อันนี้อะไรฮะ
อันนี้เป็นไม้ตาลนะคะ
ไหนฮะ
แล้วไว้สำหรับนวดเส้นค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
นวดเส้นค่ะ
ครับเหมือนเอาไว้ดัดเอาไว้ดัด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ร้านเครือข่ายคนรักแฝก
พี่อยากนำเสนอมากเลยร้านนี้เพราะว่าเป็นร้านที่อยู่ในโครงการของพ่อหลวงค่ะ
ครับ อ๋อในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผมครับครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วน้องก็ก็จะทำเรื่องของหญ้าแฝกมาตลอดแล้วก็นำเสนอผลงานที่มาจากหญ้าแฝกทำมือทั้งหมดเลยค่ะ
ออกแบบกันเองอะไรกันเองดีจังเลยอยากจะถามพี่จิมอย่างเงี้ยคือที่ตลาดใต้โหนดเนี่ยเติบโตมาทุกวันเนี่ยมีหน่วยงานอะไรเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนบ้างครับ
ใช่ใช่ค่ะ หน่วยงานแรกก็คือททท.เขาสนับสนุนหลาดใต้โหนดมาตั้งแต่ต้นมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนคนมาเที่ยวหลาดพัทลุงแล้วก็ททท.มาอยู่กับเราสามเดือนเขาจะนำเสนอเรื่องของการท่องเที่ยวมีที่พักอะไรบ้างของกินของใช้จากอำเภอต่างๆที่เป็นจุดเด่น
อืม แบบนี้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะมาจากที่ไหนจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าจะมาจากกรุงเทพมาจากภูมิภาคอื่นมาที่ตลาดใต้โหนดเนี่ยรู้ทุกเรื่องของพัทลุงเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถทำความรู้จักกับวิถีชีวิตของชุมชนนั้นๆได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือการมาตลาดครับและวันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสเสน่ห์ของวิถีชีวิตอันงดงามของตลาดใต้โหนดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยว Amazing Thailand จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวครบรถกันที่ไหนต้องกลับมาติดตามกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับ ถ้าไปพัทลุงต้องแวะไปที่หลาดใต้โหนดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และของฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปช็อปกันที่วิสาหกิจชุมชนหัตถกรรมกระจูดวันนี้ค่ะ ซึ่งสินค้าที่นี่นะคะเขาทำมาจากต้นกระจูด
อืม
ทั้งเสื่อสาน กระเป๋าสาน หมวก และก็ของใช้ในครัวเรือน โดยปัจจุบันสินค้าได้ผ่านการออกแบบต่อยอด จากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ความเป็นแฟชั่นที่ทันสมัย โดยยังคงไว้ด้วยเสน่ห์การผลิตแบบแฮนด์เมดภายใต้แบรนด์วันนีคราฟโดยทุกวันนี้นะคะกลายเป็นสินค้ายอดนิยมของชาวต่างชาติ
อืม
โดยเฉพาะชาวฝรั่งเศส และสินค้าภายใต้แบรนด์วันนีคราฟยังยกระดับขึ้นห้างสรรพสินค้า ชื่อดังอย่างสยามพารากอนด้วยล่ะค่ะ
ว้าว
แอบแอบบอกคุณผู้ชม แอบสั่งไปแล้วใบหนึ่ง
อาจารย์
ชอบมาก
จุดเด่นของต้นกระจูดคือจะมีความเหนียว ยืดหยุ่น แล้วก็มีความคงทน ตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าคนไหนอยากมีกระเป๋าที่มีลายเป็นของตัวเอง ก็สามารถปักชื่อหรือข้อความเก๋ๆลงไปในสินค้าชิ้นนั้นได้อีกด้วย และนักท่องเที่ยวยังได้ชมขั้นตอนต่างๆ ทั้งกระบวนการสาน การขึ้นรูป การทอ แล้วก็งานปักอีกด้วยครับ
แล้วที่เก๋สุดๆนะคะ ที่นี่เขาก็มีโฮมสเตย์ด้วย เป็นมิติใหม่ของโฮมสเตย์ที่ชิคมากๆเลยใครอยากจะมาพักผ่อนนะคะ
อื ม
เขามี สิบสอง ห้องเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม โอ้โห
เอาจริงๆผมว่ากระเป๋าใบนี้ เนี่ย เหมาะกับคุณโบมากๆที่คุณสั่งไปอ่ะคือถูกต้องแล้ว
พูดแบบนี้อยากมีสองใบแล้วอะ
ไว้ก่อน
ซื้อให้ใบหนึ่งเนี่ย
ใช้ใบนั้นก่อนไหนๆก็สั่งไปแล้ว
เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละเลยไม่มีแฟนสักที
เวลาใกล้หมดแล้วครับไปอัปเดตปฏิทินการท่องเที่ยวประจำสัปดาห์กันก่อนดีกว่าครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนร่วมพิธีเปิดทะเลสาบเซาะกราวห้วยระไซแหล่งท่องเที่ยวใหม่ใกล้เมืองสุรินทร์แพสวยน้ำใสบ้านลมลอยน้ำแสนสนุกและเครื่องเล่นทางน้ำอีกมากมายชมการแสดงและนิทรรศการของดีผ้าไหมงามมากกว่า ห้าร้อย ลายช็อปสินค้าโอท็อปชุมชนชมการแสดงโชว์และกิจกรรมการแข่งขันต่างๆอีกมากมายในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ทะเลสาบเซาะกราวห้วยระไซหมู่สี่ ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง สาม เจ็ด แปด ห้า
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวได้ตามช่องทางต่างๆที่ปรากฏไว้อยู่ทางด้านล่างนี้นะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรหญิงที่บอกได้เลยว่าถ้าคุณผู้ชมช็อปแล้วใส่ไปเที่ยวที่ภาคใต้
อืม
เวลาถ่ายรูปออกมารับรองค่ะว่าต้องสวยเป๊ะปังกับแบรนด์ที่มีชื่อว่าวันดาราค่ะสวยไหมอ่ะ
อืม ครับผมสวยมากๆเลยครับผม
ขอบคุณนะคะพี่เอกชัยศรีวิชัยเอ้ย
นั่นยิ่งยงครับผม
อ้าวเหรอ
<laughs> ส่วนชุดพิธีกรชายในวันนี้ครับขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายชายจากแอโร่ด้วยนะครับวันนี้เราสองคนครับจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศของพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรีครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่บนยอดเขานาคเกิดอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ครับทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ